สวัสดีครับทุกคนสวัสดีค่ำคืนของวันที่ 9 นะครับ วันศุกร์นะครับ เดือนกุมภาครับทุกคนวันนี้ครับก็อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ผมอยู่ที่เยาวราชนะครับ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศของค่ำคืนนะครับ คืนนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับ ในงานเทศกาลตรุษจีนนี้ครับ ว่าถนนเยาวราชบ้านเรานะครับ ซึ่งเป็นจุดหลักนะครับ ในการเฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษจีนของปีนี้ครับ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวคึกคักมากน้อยแค่ไหนทุกคนไปดูด้วยกันนะฮะ อันนี้คือเป็นงานแถลงข่าวนะครับทุกคนนี่ครับ จะให้ดูครับนี่ฮะ จะให้ดูนะครับ อันนี้คือในส่วนของรถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนะครับ จะให้ดูว่าเย็นวันนี้ครับคึกคักแล้วก็แน่นแค่ไหนทุกคนให้ดูคิวยาวมาก ให้ดูบรรยากาศรถไฟใต้ดินนะครับ วันนี้นะครับจริงๆครับวันศุกร์นะครับเย็นวันศุกร์แล้วก็เป็นวันตรุษจีนเป็นวันไหว้นะครับ ทุกคนแต่คนที่จะไปเยาวราชได้เยอะมากให้ดูครับนี่ฮะ โอ้ ผมจะให้ดูนะครับ ดูความวุ่นวายนะครับของสถานีรถไฟฟ้า MRT วัดมังกรครับทุกคนนี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักทุ่มครึ่งฮะ คนเยอะมากทุกคนนี่ครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศตรงอันนี้คือถนนแปลงนามนะครับ ซึ่งอยู่กับMRT วัดมังกร จะให้ดูบรรยากาศรอบๆถนนเยาวราชก่อนนะครับ ว่าพลุกพล่านแล้วก็คึกคักแค่ไหนครับนี่ครับยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยครับ จะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เป็นวัน เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งครับวันศุกร์ที่ 9 ครับทุกคนให้ดูฮะ คนเยอะมาก ผมคิดว่านะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับอีกวันนี้ครับอีก2วันนี้ครับก็น่าจะพลุกพล่านแล้วก็เยอะเช่นวันนี้นะครับทุกคนวันนี้เป็นวันศุกร์ครับวันเลิกงานแล้วก็นี่ครับคนหลังจากที่เขาทำ ธุระเสร็จแล้วครับ ทุกคนก็ออกมาเที่ยวออกมาเฉลิมฉลองกันครับทำให้นี่ครับแถวนี้คนแน่นมากเลยให้ดูฮะ ได้ดูบรรยากาศที่เยาวราชนะครับ ของคืนวันที่ 9 ครับ ทุกคนนี่ครับ ปกติก็คือวันศุกร์อ่ะมันก็เยอะอยู่แล้วคนครับ แต่ช่วงนี้ครับมันเป็นงานเทศกาลตรุษจีนนะครับ จะให้ดูว่าคึกคักแค่ไหนครับ ทุกคนนี่ฮะ คนให้ดูบรรยากาศครับนี่ฮะ โอ้ทุกคน อันนี้คือคืนวันที่วันศุกร์นะครับ ผมว่าคืนวันเสาร์วันพรุ่งนี้น่าจะแน่นกว่านี้ครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับตอนนี้ฮะ คนจะบอกว่าทุกร้านขายดีหมดเลยครับนี่ให้ดูอันนี้คือถนนแปลงนามที่จะไปสู่ถนนหลักเยาวราชนะครับอันนี้ไม่ใช่ถนนหลักนะครับทุกคนจะให้ดูก่อนนะฮะ โอ้คนมาจากไหนเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่ฮะให้ดู โอ้ ให้ดูครับทุกคนให้ดู คือถ้าใครจะมาช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้ระวังนะทุกคนเพราะว่าคนเยอะมากให้ระมัดระวังสิ่งของมีค่านะครับกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือนะครับทุกคน ทุกคนครับคนมาจากไหนเยอะแยะครับจะให้ดูครับโอ้โห มันแน่นมากจะเดินได้ไหมเนี่ยครับเหมือนมีงานมหกรรมอะไรสักอย่างเลยฮะทุกคนให้ดู ให้ดูฮะเนี่ยฮะ โอ้เป็นปีที่ ยิ่งใหญ่ปีหนึ่งนะทุกคนในเทศกาลตรุษจีนของเยาวราชบ้านเราปีนี้ฮะหลังจากโควิดผ่านไปนะครับ ว้าว <laughs> ให้ดูครับทุกคนให้ดู อากาศเสียงดังครับมันร้อนมากทุกคนมันร้อนอ้าวมากเลย ให้ดูดีครับให้ดูบรรยากาศวันนี้นะครับแอดมินก็คงไม่มีสาระอะไรมากมายจะให้ดูบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชบ้านเราครับ แอดมินกำลังจะไปที่ถนนหลักของถนนเยาวราชนะครับให้ดูบรรยากาศกันนะ จริงๆเขาน่าจะปิดถนนนะครับทุกคนไม่ให้รถวิ่งครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับน่าจะนะครับน่าจะใช่ครับนี่ฮะ โอ้โหทุกคนคลื่นมนุษย์จริงๆเลยวันนี้ให้ดู บรรยากาศครับทุกคนนี่ฮะ คือแอดมินคิดว่านะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเขาน่าจะปิดถนนเลยครับไม่ให้รถวิ่งฮะเพื่อความปลอดภัยครับแต่นี่คือยังมีเห็นรถวิ่งอยู่ครับนี่ฮะ ถึงเข้ามาได้มันก็ติดขัดครับทุกคนนะครับ จะให้ดูครับโอ้โหทุกคนน่ารักไหมฮะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะทุกคนว้าว <laughs> ให้ดูครับ โอ้ทุกคนนี่ครับให้ดูนะครับให้ดูบรรยากาศนะฮะ
เอามังกรครับนี่ตรงนี้แหละ
ทุกคนจะบอกว่าจริงๆเนาะจริงๆคือถนนมันค่อนข้างจะแคบครับแล้ว นี่ครับรถยนต์นี่ครับไม่ควรจะเข้ามาจริงๆนะฮะทุกคน ให้ดูครับแต่ละคนก็แต่งชุดแบบมากันเต็มที่เลยครับนี่ครับปีละครั้งครับแต่งชุดจีนนี่ฮะว้าวให้ดูบรรยากาศทุกคนโอ้อันนี้มาชุด มังกรหยกเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะ ว้าวน่ารักจังเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหทุกคน ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสปีละครั้งครับที่แบบว่าจะได้เลือกแต่งแฟนซีแต่งแบบว่าแบบนี้มาเลยฮะเห็นไหมฮะ โอ้ ให้ดูครับให้ดูบรรยากาศ ไม่รู้วันนี้จะมีโชว์อะไรหรือเปล่าครับ ผมคิดว่านะครับตำรวจจราจรที่เยาวราชปีหน้าต้องคิดหนักแล้วครับเรื่องการที่ให้รถเข้ามาตรงนี้เพราะว่านี่ครับมันไม่ควรจะให้รถเข้ามาวิ่งจริงนะทุกคนนี่ฮะ ถ้าสมมติว่ายังคือนักท่องเที่ยวยังเยอะอย่างนี้ครับทุกคนไม่เหมาะแน่ๆฮะ ปิดเป็นถนนคนเดินไปแล้วครับ3 วันนี้ครับ ให้ดูครับเยอะแค่ไหนโอ้โหคนนี้ผมว่าเกือบเรือนล้านเลยฮะ ให้ดูครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตรงหัวถนนเลยครับตรงที่เป็นซุ้มประตูของวัด ของถนนเยาวราชเลยครับทุกคน ทุกอย่างดีหมดนะครับเสียแต่อย่างเดียวคืออากาศวันนี้ร้อนมาก ว้าวน่ารักไหมครับทุกคน ดูดิครับคือถ้าใครจะหยุดถ่ายรูปนี้คือต้องดูดีๆเพราะว่ามันคนมันเยอะมากจริงฮะ โอ้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แอดมินได้มา ดูงานตรุษจีนที่เยาวราชในเวลากลางคืนแบบนี้นะครับนี่ฮะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับทุกคนว่าหนาแน่นแล้วก็พลุกพล่านแค่ไหน โอ้ซอยนี้ก็เยอะมากเลยทุกคนจะให้ดู เนี่ยครับคนเยอะแบบนี้นะครับทุกคนให้ระวังสิ่งของมีค่านะครับกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือครับ ทุกคนให้ดูฮะ โอ้ทุกคนจะให้ดู บรรยากาศนะครับไม่อยากคิดถึงตอนช่วงสงกรานต์เลยครับจะเป็นยังไงบ้างนี่ครับ อยากให้สงกรานต์คึกคักแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับเราเห็นแล้วครับนี่ครับตรุษจีนปีนี้ยิ่งใหญ่มากแล้วก็คนเยอะมากจริงเลยครับนี่ฮะ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งก็คือการเป็นกระแสนะครับกระแสว่าแบบบ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยวครับนี่ครับใครก็อยากมาเที่ยวมาชมครับแล้วเยาวราชนี่ครับเขาโปรโมทแล้วก็ผลักดันนะครับให้เป็นสตรีทฟู้ดนะครับที่ดีที่สุดของกรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมนะครับส่วนมากนักท่องเที่ยวเลือกจะมาที่นี่กันครับ ทุกคนนี่ฮะ <laughs> ไม่จำเป็นนะครับ อย่านำรถยนต์ส่วนตัวมาเข้ามาเด็ดขาดทุกคนนะครับ คุณจะติดอยู่นี่เป็นเกือบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วครับ เดินไม่ได้ฮะ ให้ดูคลื่นมนุษย์ดีครับทุกคน ไม่แปลกใจนะว่าทำไมบ้านเราถึงได้แบบว่าแคร์นักท่องเที่ยวชาวจีนมากแล้วก็แบบว่าคือเปิดให้เป็นฟรีวีซ่ามาไม่ว่าจะเป็นคนไทยเที่ยวจีนคนจีนเที่ยวไทยแล้วเพราะว่าเนี่ยครับได้เห็นแล้วใช่ไหมครับคนคลิปนี้แล้วก็สามารถเห็นได้แล้วว่า ตรุษจีนแล้วก็คนจีนไม่ว่าจะอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับต่างก็นี่ครับมา เที่ยวบ้านเรานะครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่ครับเม็ดเงินสะพัดมากจริงครับผมว่าในช่วง 3-4 วันนี้ฮะ ดีนี่เห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยตุ๊กตาจีนนี่ครับทุกคนนี่ฮะมังกรจีนนี่ละน่ารัก ให้ดูอาติครับ ให้ดูอาติน้อยกำลังสนุกใหญ่เลย นี่ครับจะดู ตามแม่ค้าก่อนขายไงครับนี่ครับ
อันนี้150ข้างบน100เดียวไม่มีไฟ
อ๋อมีไฟ 150 บาท
อันนี้ 80
เพราะว่าไฟเสีย
ไม่ใช่ ถ้ามีไฟอ่ะ150
<laughs> อ๋อโอเคขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับ
นี่ ได้ค่ะ
ขายดีไหมครับ
ขายได้พอได้ค่ะ
อย่าบอกว่าพอได้เลย <laughs> ทุกคนนี่ครับน่าจะมีเจ้าเดียวด้วยมั้งนี่เนาะ ดูดิครับฉลาดจริงเหรอว้าน่ารักจังเลยนี่ครับทุกคน ทำเองเหรอครับพี่หรือว่าไงครับ ทำเองเหรอครับ ทำเองด้วยโอ้พี่เขามีฝีมือมากทุกคนนี่ครับทำเองนี่ครับเป็นช่วงกอบโกยนะพี่เนาะ <laughs> อีก2 วันเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ไหมฮะโอ้ขอให้รวยๆนะครับพี่เนาะปังๆเลยครับนี่ฮะทุกคนแล้วฝีมือด้วยครับสวยด้วยนี่ฮะไม่แพงครับ80 บาทใช่ไหมครับพี่ อันนี้100 เดียวไม่มีไฟแต่ถ้ามีไฟแบบนี้นี่ครับ150เอา130 บาทนี่ฮะเนี่ย ไม่เฉพาะเด็กนะครับคนผู้ใหญ่ก็เล่นนะครับเนี่ย <laughs> สวยดี พี่ครับแล้วก็จะมีแห่มังกรวันไหนครับ เชิดมังกรมีป่ะวันนี้ปีนี้
ปีนี้ผมไม่แน่ใจ
เหรอครับเขาเป็นสามีภรรยากันเขาบอกว่าเมื่อวานนี้คนไม่เยอะครับคนเพิ่งจะเริ่มเยอะวันศุกร์วันนี้ครับเย็นวันศุกร์วันนี้ครับนี่ฮะแล้วก็การแห่มังกรการเชิดมังกรไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีหรือเปล่านะครับทุกคนนี่ฮะ ใครมาเยาวราชนะครับมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับไม่แพงครับเป็นงานฝีมือ handmade งาน handmade เลยครับนี่ฮะ นี่ครับ ว้าวทุกคนเห็นไหมฮะ ผมว่าต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปมานี่คงแบบตกใจคงตะลึงนะว่าโหบ้านเราจัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็แบบคนแห่กันมาขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาทุกคนนี่ครับ นี่ฮะ ให้ดูสิครับทุกคนนี่ฮะ ผมคิดว่าเนี่ยครับก็บรรยากาศอย่างนี้น่าจะคึกคักไปจนถึง 4-5 ทุ่มเลยครับนี่ฮะ ของกินของขายของออกร้านเยอะมาก ของกินนะว่าอะไรที่ขายดีบ้างให้ดูครับให้ดูคนครับลูกค้า นี่ขนมปังว้าวขายดีมาก ขายดีไหมครับวันนี้ พอเรื่อยๆว้าวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ ว้าวทุกคนให้ดูดีครับให้ดู ครับทุกคนนี่ฮะ เท่าที่ผมตามข่าวมานะทุกคนการจัดงานเทศกาลตรุษจีนก็มีอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยครับจุดหนึ่งด้วยใช่ไหมถ้าใครอยู่ที่นครสวรรค์ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่างานตรุษจีนที่นครสวรรค์ยิ่งใหญ่แล้วก็คนเยอะเหมือนที่เยาวราชบ้านเราไหมฮะ ครับทุกคนผมคิดว่าเนี่ยครับการแบบเปิดปิดถนนนะครับไม่ให้รถเข้ามาเนี่ยครับเป็นอะไรที่แบบเนี่ยน่าจะโอเคกว่าจะให้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์วิ่งเข้ามาครับเพราะว่ามันถนนมันแคบมากทุกคนแล้วมันก็อันตรายฮะ นี่ครับ ขายดีมากครับแบบนี้ ให้ดูดิครับทุกคนเนี่ย ชุดสวยด้วยครับทุกคนให้ดูฮะเนี่ย โอ้ เสียอย่างเดียวทุกคนร้อนมากอากาศร้อนมากอันนี้น่าจะเป็น ซอยที่มีของกินนะครับทุกคนจะให้ดูคนเยอะมากเลยตรงนี้ <laughs> ลูกชายอยากถ่ายรูปมุมสูงครับทุกคนนะครับต้องขี่หลังพ่อเลยครับทุกคนน่ารักไหมครับบรรยากาศน่ารักเนาะนี่ฮะให้ดู ปกติเราจะเห็นของขายริมถนนเยอะนะครับแต่ช่วงนี้เขาจะนี่ครับ ทางเดินตรงนี้จะไม่มีของขายตรงนี้นะครับเพราะว่านี่ครับปริมาณของคนมันเยอะมากครับทุกคนเขาก็เลยนี่ครับขยับให้แม่ค้าคนที่ขายของกินนี่ครับเข้าไปอยู่ในซอยตรงนี้ครับทุกคนนี่ฮะ ซึ่งตรงนี้คิดว่ามันจะแน่นมากเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากเข้าไปข้างใน โอ้ว้าวทุกคนเนี่ยฮะ อันนี้คือคิวเจ๊เข่งหมึกย่างครับทุกคนนี่ครับคิวยาวมาก อันนี้เจ๊เข่งมาเองใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับว้าวทุกคนนี่ดู นี่ครับ แน่นะครับทุกคนนะครับคึกคักมากตรงนี้คึกคักจริงให้ดูนะโอ้โหเด็กๆชอบนะทุกคนนี่ครับมีนี่ครับมีบอลลูนลูกโป่งครับเป็นรูปมังกรรูปสัตว์ต่างๆนี่ครับว้าว เหมือนงานวัดย่อมๆเลยทุกคนนี่ครับเป็นมหกรรมงานวัดเลยครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเศรษฐกิจที่นี่ช่วงนี้สะพัดมากทุกคนนี่ครับผมคิดว่าแบบโอ้โหจำนวนเงินนี้หลายล้านเลยครับทุกคนแต่ละวันนี้ครับ แต่ก็ขอเตือนนะครับทุกคนถ้าเกิดใครมาที่นี่ก็ให้ระมัดระวังสิ่งของมีค่านะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋าสตางค์ทุกอย่างมือถือด้วยครับนี่ฮะ นี่ทุกคนน่ารักไหมครับนี่ ว้าวนางแบบเองครับทุกคนสวยไหมครับ ให้ดูบรรยากาศทุกคนให้ดู ขายไงครับแม่ค้า
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวว้าวทุกคนน่ารักด้วยเนี่ย ผู้ใหญ่เล่นได้ไหม ขายดีไหมครับวันนี้
พอจะได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่ เหรอคนมาเรื่อยเนาะครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้ขายดีๆ นี่ก็ขายดีทุกคนดีครับดีครับ
แม่ มาแล้ว
โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานตรุษจีนนะครับเทศกาลปีใหม่ของชาวจีนนะครับที่ถนนเยาวราชนะครับในค่ำคืนของวันที่9นะครับวันศุกร์นี้ครับก็ยังเหลืออีก2วันนะครับที่จะมี เทศกาลงานแบบนี้นะครับก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ใครนะครับที่ไม่มีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็เยาวราชก็เป็นจุดหมายหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมมาเฉลิมฉลองครับนอกจากมีของกินของใช้แล้วก็จะมีนี่ครับมีศาลเจ้ามีวัดมังกรนะครับซึ่งคนจีนทั่วไปก็ต่างมากราบไหว้มาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลครับนี่ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้อย่าลืมนะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับ คลิปนี้วันนี้นะครับซึ่งเป็นวันเทศกาลตรุษจีนนะครับเป็นวันปีใหม่ของคนจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจีนทั่วทุกโลกหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับมี สุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ร่ำรวยด้วยเงินทองเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ